สวัสดีค่ะ Yingspeedy ฟาร์มนะคะ อยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ หน่อยตัวอ้วนจัง วันนี้นะคะก็ปลูกฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือได้เป็นวันที่เจ็ดแล้วนะคะ ก็ เอ่อ เรื่องของการ ดูแลลำต้นนะคะ วันนี้ก็คือหญิงก็อาจจะเป็นคนชอบความเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเป็นพนักงานประจำมาก่อนนะคะ จะเห็นว่าอย่างตัวอย่างต้นนี้ค่ะ ที่ปลูกไปเนาะ ก็จะมีความเอียงนะคะ ใน ในตัวของต้นเองเนี่ยก็คือจะเอียงนะคะ เนื่องจากว่าไอตัวไม้ค้ำ อันนี้มันได้มากับต้นไม้นะคะ ต้นเลยนะคะ ทีนี้เนี่ย เขาอาจจะตอนที่ลงปลูกอะค่ะ ก็คือ บัตรอันไหนที่หญิงทำเองไม่ได้นะ หญิงก็จะไม่ได้ไม่ได้ให้ใครมา ก็ใช้ในหลวงทำงานนะคะ ก็ให้คนมาช่วยปลูกนะคะ ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเดี๋ยวหญิงขอขยับกล้องหน่อยนะ เดี๋ยวจะอันนี้จะขอเอาลง YouTube ด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่า ใกล้เกินไปอีกนะคะ แป๊บหนึ่ง โอเค เอียงหน่อย เอียงหน่อย อ่า นะคะ ก็จะเห็นว่าลำต้นเนี่ยมันไม่ตรงนะคะ ทีนี้หญิงมองในระยะยาวว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดมันเบี้ยวมันอาจจะเฉียงไปตรงนี้ แต่โอเคกิ่งมันจะต้องแตกอยู่แล้ว แต่ว่า สเต็ปแรกคือเราก็เริ่มจัด แต่งมันซะก่อนเลยนะคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ ก็ <laughs> มีไม้ไผ่นะคะ ขนาดความยาวคือ หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ อ่า แล้วก็จริงๆต้องเอากรรไกรมาด้วยนะคะ แล้วก็มี ถุงมือ แล้วก็มีเชือกนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ทุ่นแรงนะคะ ก็คือค้อนนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือหญิงก็เอามานะคะ ทีนี้เดี๋ยวหญิงจะ เอ่อ ขอใส่ถุงมือก่อนนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือเรามาวันที่แปดแล้วนะคะ ของการปลูกฝรั่งไส้แดงนะคะ วันนี้ดินมันแฉะนะคะ หญิงก็เลยเนื่องจากหญิงรดน้ำช่วงบ่าย จริงๆไม่ถูกหรอก จริงๆต้องรดช่วงเช้านะคะ แต่ว่าพอดีมีแขกนะคะ ก็เลยไม่ได้รดนะ เดี๋ยวหญิงจะมาแก้ไข นะคะ ตัวลำต้นตัวนี้นะคะ โดยการที่จะใช้ไม้ค้ำใหม่นะคะ แล้วก็วิธีการค้ำเนี่ยหญิงจะไม่ได้ค้ำแบบเดี่ยวๆ คือหนึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าหญิงมองสองจุด จุดแรกเลยก็คือว่าเดี๋ยวต่อไปมันหญ้าขึ้นตรงแถบบริเวณเหล่านี้ มันจะทำให้การตัดหญ้าเนี่ย มันต้องมีความระวังในเรื่องของการตัดโดนตอหรือว่าโดนโคนนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวหญิงก็ เปลี่ยนนะคะ ตัว ไม้ค้ำใหม่ นะคะ ก็แกะมันออกก่อนเลยเนาะ ของเก่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำใหม่และเดี๋ยวทำให้ดูกันเลยนะคะ อันนี้ต้นเนี่ยปลูกมาเป็นวันที่แปดแล้วนะ เอ่อ หญิงไม่มีไมค์นะคะ ก็ตะโกนเอานิดหน่อยนะคะ เห็นไหมคะว่า อ่ะ อันเนี้ยคือดึงโคนออก คือลำต้นมันไม่ตรงอย่างนี้เนาะ ถามว่ามันจับให้ตรงเป๊ะเป็นไม้บรรทัดได้ไหม มันก็อาจจะไม่ได้ แต่ว่าอย่างน้อยๆก็คือต้องพยุงน้องนะคะ ให้น้องอะลำต้นตั้งตรงนะคะ เพื่อที่ในอนาคตเวลาน้องเติบโตอะค่ะ ก็จะได้เป็นอะไรที่มันตรงไม่ใช่เฉียงออกไปด้านข้างนะคะ อ่ะ หญิงทำยังไงบ้างนะคะ ก็อุปกรณ์มีดังนี้ เดี๋ยวต่อไปจะเอาไมค์มาด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คุณภาพเสียงไม่ไม่คมชัดก็ต้องขออภัยนะคะ ก็จะมีสองตัววิธีการคือหญิงก็จะใช้วิธีการทำแบบนี้นะคะ ข้อดีของการปักแบบนี้คืออะไรนะคะ โอเคมันอาจจะเปลืองนิดนึงนะ แต่ว่า เอ่อ ตัว ตัว ตัวปลายหรือว่าตัวฐานของ เอ่อ ไม้ค้ำทั้งสองข้างเนี้ย มันจะเป็นตัวเซฟหรือว่าตัวโปรเทคหรือป้องกันนะคะ ไม่ให้เวลาเราตัดหญ้าค่ะ มันมาโดนลำต้นนะคะ อย่างน้อยก็คือล็อกเอาไว้ว่าพื้นที่ตรงนี้อย่าโดนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตรงช่วงที่เป็นโคนต้นเดี๋ยวอาจจะต้องใช้เป็นกรรไกรตัดหญ้าตัดมือ ซึ่งเดี๋ยวหญิงก็จะตัดเองเหมือนกันนะคะ ค่ะ ก็มีสองตัวเนาะ ที่ลพบุรีหาซื้อยากมากเลยนะคะ แต่ว่าก็ซื้อมาได้นะคะ ไปตามหากันสุดพลังเหมือนกันนะคะ ขอปรับดึงตัวนี้ออกก่อน ดึงสปริงเกอร์นะคะ หญิงขอวัดระยะก่อนนิดนึงว่าหญิงจะผูกน้องเขายังไงนะคะ โอเค พอวัดระยะได้แล้วนะคะ หญิงก็ใช้ค้อนตอกไป ไม่เคยก็ทำนะคะ มีแค่นั้นเลย บนคอนเซปต์ของ Yingspeedy นะคะ แข็งแรงหรือยังก็ลองดูนะคะ อ่ะ ได้แล้วหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็ อ่ะ ใบร่วงไม่เป็นไรนะ ก็เป็นไม้ค้ำอีกตัวหนึ่งนะคะ ทำเป็นคลอสก็คือเป็นไขว้แบบนี้นะคะ ก็ปักเอาไว้ก่อน ชึบ อ่ะ โอเค แล้วก็จัดการต่ออ่ะ ก็จะได้ตัวค้ำแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาเชือกปอนะคะ มารัดน้องนะคะ ให้น้องเนี่ยมีลำต้นที่ตั้งตรง ก็เด็ดใบออกได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวใบมันก็งอกใหม่ค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยฝรั่งเนี่ยมันมีความพิเศษนะคะ แต่ลำต้นมันค่อนข้างงอนะ มันงอไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็พยายามจับให้มันตรงนะคะ อ่ะ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะ เชือกปอนะคะ ก็ตัดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ หญิงก็ จัดการผูกน้อง skill การผูกโบก็ต้องมาแล้วนะ โอเค เดี๋ยวหญิงบิดกล้องมาข้างนี้ดีไหม จะได้เห็นวิธีการผูกกัน มา เดี๋ยวหญิงขอบิดกล้องก่อนนะ ทำคนเดียวนะคะ ผู้หญิงคนเดียวก็สามารถทำสวนได้นะคะ Yingspeedy ฟาร์มนะคะ ใครสนใจเรียนรู้ก็เข้ามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ที่ลพบุรีนะคะ ใกล้มากๆเลยนะ มา ไม่ต้องเห็นหน้าหญิงก็ได้ เห็นโบก็พอนะคะ โอเค หมุนก่อน เอาละ เดี๋ยวขอปรับกล้องอีกนิดนึง ให้เห็นนะคะ โอเคค่ะ skill การผูกโบก็ต้องมานะ แป๊บนึง skill การผูกโบก็ต้องมาใช่ไหมคะ <laughs> ก็หมุนกันกล้องกันสุดฤทธิ์เลยนะคะ ก็ เราก็ผูกลำต้นเอาไว้นะคะ เพื่อไม่ให้น้องมันเอ็นไปมากกว่านี้นะคะ ก็เป็นการที่จะได้ให้เขาเติบโตนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูกันดีกว่า ว่าหน้าตายังไง ทรึบ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ น้องฝรั่งไส้แดง หงเป่าสือ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็คือต้องเต้นไปด้วยนะคะ เขาว่าดีก็ทำไปนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับการดูแลนะคะ การดูแลโคนต้น แล้วก็ทำลำต้นให้ตรงนะคะ ก็หญิงจะใช้วิธีนี้เนาะ อันนี้ก็คิดเองทำเองดูคนอื่นด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้หญิงมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ ก็ Yingspeedy ฟาร์มนะคะ อยู่ลพบุรีนะคะ อยู่ในเมืองเลยค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมาเรียนรู้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นระบบโซลาร์เซลล์นะคะ หญิงเลือกแบบไหน การทำงานผ่านสั่งงานผ่านระบบมือถือทำยังไงนะคะ ผู้หญิงคนเดียวก็ทำสวนได้นะคะ Yingspeedy ฟาร์มค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย